มาแล้วครับขบวนห้าห้าเก้านะครับ กำลังจะผ่านบ้านแฮดนี่ตีสี่ห้าสิบห้านะครับ ได้ QSY ห้าสองหนึ่งศูนย์ทำขบวนมานะครับ มาก่อนหนึ่งสามสามนะครับ ตอนนี้หนึ่งสามสามถึงบ้านไผ่แล้วนะครับ ตอนนี้จอดอยู่นะครับ ก็จะออกห้าสิบเจ็ดนะครับ อีกสองนาทีออกนะครับ ห้าห้าเก้านี่เพิ่งผ่านบ้านแฮดนะครับ หนึ่งสามสามนี่เกือบจะรอทาง เกือบจะรอทางนะครับวัน ต้องรีบหนีหนึ่งสามสามนะครับห้าห้าเก้า อ่าไปแล้วครับ เมื่อกี้คล้ายๆช่างเครื่องไกลนะครับ เปิดไฟในห้องขับนะครับ โบกมือทักทายนะครับ